มารีวิวเลื่อยเครื่องที่สั่งจาก Shopee นะฮะ <coughs> ราคา 6,500 รุ่น 180 นะครับ Stihl 180 แท้ 100% เนาะ ราคา 6,500 เดี๋ยวมาเปิดกันว่าของแท้มันเป็นยังไงเนาะ มาชมกัน บอกวิธีสังเกตกันว่าสังเกตยังไงเนาะ เริ่มแรกเปิดขึ้นมาแล้ว ที่เราสั่งมาก็มีบล็อกเนาะบล็อกอันนี้ของ Stihl แล้วก็มีโลโก้ Stihl นำเนาะบ่รู้ว่าที่เห็นบ่เนาะ อันนี้ตัวบล็อก ก็มีคู่มือคู่มือนี่ ส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษเบิดนะครับส่วนมากก็บ่ได้อ่านดอกเนาะ แล้วก็มีบาร์ 11.5 เนาะ อันนี้ที่แถมมาเนาะบาร์ 11.5 แล้วก็มีตัวปรับจูน เนาะแถมมา แล้วก็มี โซ่ Stihl แท้ โซ่ Stihl แท้อันนี้ก็สิมีโลโก้ Stihl ทุกข้อเนาะแต่กล้องอาจจะบ่เห็นปานใด อันนี้ก็มีตัวสวม ปลอกบาร์ ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องนี่จุดสังเกตก็ตรง serial number นะครับ serial number ว่ามันสิตรงกับกล่องบ่เนาะ ตัวกล่อง serial number นี่ลงท้ายด้วย600เนาะแต่ตัวเครื่องมันก็ต้องตรงกันว่า 600 คือกันนะอันนี้จุดสังเกตเบื้องต้นเนาะกล่องกับตัวเครื่องนี่ serial number ต้องตรงกันนะครับ จุดสังเกตเบื้องต้น อันนี้ก็ที่สังเกตอีกข้างนอกเนาะก็ ตรงโลโก้ Stihl ต้องบ่แม่นสติกเกอร์ที่ปะติดเอาเนาะอันนี้ก็คือติดกับตัวอันนี้เลยเนาะ สิเปิดให้เบิ่งข้างในจักหน่อยเนาะจุดสังเกต ตัวฝา ก็ต้องมีโลโก้ Stihl นะครับ งานต้องเนียนนะงานก็ต้องเนียน ตัวนี้ก็ต้องเนียนแล้วก็มี ตัวเลข ข้างในนำเนาะ แล้วเปิดเบิ่งน็อตข้างในอีกนะครับ แม้กระทั่งน็อตก็ต้องมีโลโก้ Stihl เอ้ยต้องมีโลโก้ ของตัว S นำนะ ให้เบิ่งข้างในนำอีกครับ อันนี้ฝาก็ต้องเนียนแข็งนะครับ บ่แม่นสติกเกอร์ซื้อได้นี่ก็คือ ตัวนี้ก็คือติดไปเลยนะครับ จุดสังเกตอีกตัวนึงนะครับ ก็ต้องมีโลโก้ Stihl ติดนำเนาะเห็นบ่มองชัดบ่ ทุกบอนนะต้องมีโลโก้ Stihl จุดสังเกตเบื้องต้นเนาะ อันนี้ก็มีวันเดือนปีผลิตนะครับ วันเดือนปีผลิต กับเบิ่งสังเกตเบิ่งบอนนี้ก็ได้นะงานก็ต้องเนียนนะของแท้ น้ำหนักนี่สิประมาณ4กิโลนะครับกำลังเหมาะมือเลยครับ ก็ราคานี่ประมาณ 6,500 สั่งจาก Shopee เนาะ 6,500 คันที่เราไปซื้อตามร้านนี่ก็สิประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 7,500 สิประมาณนั้นนะครับคันต่ำกว่านี้ก็ น่าสิบ่แม่นของแท้แล้วครับประมาณคันหลุด 6,000 นี่ให้สังเกตได้ว่า สิน่าสิเป็นของเทียมนะครับบ่แม่นของแท้เนาะ ของแท้ก็ดีก็คือว่ามันสามารถใช้ได้คุ้มและบ่งอแงนะครับ ประมาณ 5 ปี 5 ปีนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วเนาะสำหรับราคา 6,500 STIHL เอาไว้ใส่ในครัวเรือน ตัดไม้เล็กๆน้อยๆตัดถ่าน งานหนักก็ถือว่าใช้ได้คือกันนะงานหนัก แต่ว่าคันงานเบาในครัวเรือนนี่สบายๆเลยครับ ประมาณ 5-6 ปีใส่มือเดียวเนาะ อันนี้ก็เป็นของแท้นะงานก็เนียนดี แต่ว่าจะเป็น Made in China เด้อเพราะว่าโรงงานเพิ่นอยู่พุ่นนะบ่แม่น Made in เยอรมันนะแต่ว่ามันก็ของแท้คือกันนะครับ เนี่ย Serial Number มันก็ต้องให้ชัดเจนนะครับ งานเนียนดี 180 ครับ 180 STIHL ก็ใส่มาหลายเครื่องหลาย หลายตัวแล้วก็ถือว่ามั่นใจนะครับบ่งอแง บ่งอแงสตาร์ทติดก็ง่ายอยู่